น้องคนนี้คือสูงขาวตี๋หน้าคือดีมากๆโตอีกนิดนึงนะได้เลยบอกว่าอยาก
พี่เลิกส่งมาดิ ผมจำ
ทำไมความจำมันไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ต้องเดา
เออตอบพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามนักร้อง
นักร้อง
ศรีสุวรรณจันยาไม่ใช่ครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ นนท์นายจรุพัฒน์เครือธรอายุ 17 ปีครับ ตอนนี้เรียนอยู่อัสสัมชัญสมุทรปราการชั้นปีที่ 6 ครับ ก็คือตอนนั้นผมก็ไปเรียนปกติ แล้วก็มีมาสเตอร์ชื่อว่ามาสเตอร์เบิร์ดเขาก็แบบชวนผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะไปแบบว่าสนใจแบบทำงานอยู่ค่ายอะไรอย่างนี้ไหมผมก็บอกว่าผมแบบยังไม่มั่นใจเขาเลยบอกให้คิดดูก่อนแล้วพอผมมั่นใจผมก็บอกมาสเตอร์ว่าโอเคครับลองส่งไปก็ได้ครับผม
มาอยู่นานหรือยังคะ
ผมจะอยู่ได้ จะปีหนึ่งแล้วครับใช่ คือแต่ก่อนผมเป็นคนที่แบบว่าขี้อายมากขี้เขินมากเวลาแบบว่าจะขึ้นแสดงหรืออะไรเงี้ยคือแบบร่างกายผมมันแบบสั่นใจเต้นตลอดเวลาแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบว่าได้ฝึกขึ้นอะไรพวกนี้บ่อยๆทำให้แบบว่าอาการสั่นพวกนั้นอ่ะมันน้อยลงแล้วก็ได้เรียนเต้นร้องเพลง acting ด้วยครับ
เดี๋ยวคุณเจ๋งบอกว่าความฝันที่จะจัดงานราชมังใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
นี่
เร็วไปป่ะ
คือพวกนี้ก็คือแบบไม่เคยได้เรียนมาก่อนก็สนุกมากครับ ผม อยากแบบว่าเป็นศิลปินนักร้องที่แบบว่ามีคนมาดูเราเยอะๆใช่แล้วแบบคอย support เราเรียกชื่อครับผม ต่อยอดของผมก็คือเหมือนเป็น safe zone อะ ที่แบบว่าทุกคนมีเรื่องเครียดอะไรก็แบบว่าเล่าให้ฟังกัน support กันเรื่อยๆแบบคนนู้นคนนี้มีปัญหาอะไรกันก็แชร์แบบสบายใจแน่นอนครับ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าตอนผมเข้าโมมาครั้งแรกที่แบบว่าผมแบบไม่ค่อยรู้จักใครใช่ไหมมันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งที่แบบว่าชื่อพี่ริวผมมองพี่เขาแบบว่าหล่อเท่มากแต่ว่าหลังๆพี่เขาเริ่มแปลก มีวันหนึ่งพี่เขาบอกว่านนท์พี่ขออนุญาต follow IG ได้ไหมคือแล้วผมลั่นแล้วในหัว <laughs> ตลกมากนึกกี่ทีก็ขำครับ ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ตั้งใจตอนทำงานหมายถึงแบบว่าถึงแบบจะไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าผมตั้งใจผมพยายามที่แบบทำให้มันออกมาดีครับผม ผมชอบตอนที่แบบว่าเราแชร์ประสบการณ์ทำงานหรือว่าแชร์แบบประสบการณ์ชีวิตของคนในต่อยอดด้วยกันนะครับที่แบบว่า ใช่ชอบแชร์ชอบแบบแชร์นี่นั่นแล้วชอบแบบการ support ของพี่ๆในต่อยอดครับให้แบบสบายใจขึ้นได้ ผมอยากขอให้เราอยู่กันเป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไปครับ
ของผมแล้วกันครับของผมเจอนนท์ที่จริงๆก็เจอแบบมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับแบบสมัยอยู่มต้นเลยก็แบบเห็นกันบ้างใช่แบบมาเจอจริงๆก็คือแบบตอนเรียนออนไลน์แบบเปิดกล้อง แล้วก็แบบได้อยู่กลุ่มเดียวกัน
เรียกว่าเพื่อนรักเลย
กลุ่มเพื่อนใช่ป่ะ
กลุ่มเพื่อน
ไม่ <laughs> ก็ถูกแล้วไง
โอเค
อ๋อ
เจอนนท์ครั้งแรกตอนไหนวะพี่
มันเกิดมึง
เออส่วนใหญ่เจอที่วันเกิดพี่เซนตลอด
ไม่
ไม่แต่น้องอะบอกว่าเจอมึงครั้งแรกอะวันเกิดมึง
อะไร
แล้วพี่อะ
ใช่แต่วันนั้นมึงอาจจะโฟกัสเยอะ
อ่า
ของผมเจอครั้งแรกที่โรงเรียนครับมันแบบเดินอยู่ใช่ป่ะแบบเดินแบบมีส่วนกันบ้างอะไรเงี้ยตั้งนานละแบบปี2ปี3ปีแล้วแต่ว่าผมก็แบบยังไม่รู้จักดีๆสักทีหนึ่งแต่ว่าได้มาเจอในต่อยอดก็รู้สึกดีมากครับ
ตอนเดินผ่านนนท์นี่ก็คือสังเกตแล้วก็สังเกตเห็นเลยป่ะว่านี่คือนนท์
ไม่
อ๋อไม่อ๋อโอเค
อ๋อโอเคไปต่อ
ก็นึกว่าแบบเดินผ่านแล้วอ๋อพี่คนนี้แม่ง
อ๋อใช่ใช่
มาในสาวตลอดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่กับผู้ชาย
เฮ้ยก็เป็นโรงเรียนชายล้วน อ่ะผมเจอนนท์ครั้งแรกก็วันเกิดพรีเซนต์แล้วก็จำได้ดีว่าน้องคนนี้คือสูงขาวตี๋หน้าคือดีมากๆโตอีกนิดนึงนะได้เลย
อือฮึ
อ่ะแล้วตอนนี้
โตอีกนิดนึงไม่ตอนนี้มัน <laughs> เหมือนผลมะม่วงที่แบบตอนนี้ออกเกือบเหลืองแล้ว
อ่าโอเค
รออีกนิดนึงตอนนี้กินกับข้าวมะม่วงไม่ได้ไอ้ข้าวเหนียวไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เลยเจื้อยมาก
ก็
จีเจอที่ไหนปะ
จิได้เจอนี่เมื่อกี้พี่บอกพี่อยู่ปะ
ใช่เมื่อกี้จีบอกว่าอยาก
พี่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 เลิกส่งมาดิ
<laughs>
เออผมจำ
ฮะ ทำไมความจำมันไม่ดีเลยเหรอ
เออมันผมจำเอาเป็นเคยคุยครั้งแรกดีกว่า
อ่า
เออรู้สึกว่าพี่นนท์เป็นคนที่คุยง่ายเป็นแบบเออส่งอะไรไปเขาก็รับมั้งเออแต่ก็คุยง่ายอ่ะจำได้ว่าแบบเออเป็นแบบคนที่รู้สึกคุยง่ายมากถ้าเทียบกับพี่ตอนแรก
อืม
เออไม่ได้บอกว่าพี่ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าแบบมันเข้ามาใกล้ๆกันไงมันก็เลยแบบโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
มันก็เลยเปรียบเทียบว่า
ใช่
อ่า
ว่านนท์มันจะมี react ที่เยอะกว่าเวลาที่คุยด้วยกับบอส
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จะมีความ cool กว่า
ใช่
เออ อะไร
เปล่าครับ
อะไรเป็นไร
อ่า
เมื่อกี้เซนจะพูดอะไรบ้างนะครับ
ผมลืมไปหมดแล้ว
ไม่ตั้งใจอะไรวะ
ก็ เหมือนเจอกันครั้งแรกอ่ะเอาก็จำได้ว่าเราเจอกันที่ งานวันเกิดของผมแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เคยคุยจนถึงเหมือนเรามีเรียนอะไรสักอย่างหรือว่าแบบมาเจอกันครั้งแรกอ่ะเออตอนนั้นก็เห็นแล้วแหละว่าแบบไอ้นี่แม่งหล่อว่ะเออนี่แม่งหล่อมันมีของอ่ะรู้สึกว่ามันมีของมันมีแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่คุยกับมันน้อยมากเลยนะเพราะมันชอบถามส่วนผมขี้เกียจตอบ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับมัน
ไม่ใช่เราขี้เกียจตอบเราตอบเขาไม่ได้
อ๋อ
หยอกหยอก
แย่เลยดูไม่มีความรู้เลย <laughs> นั่นแหละครับผม นี่เรียนร้องเพลงครั้งแรกเลยอะ
เออเออใช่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 
ใช่ นนท์โอ้โหเสียงพระเจ้าอ่ะคือเสียงนนท์คือเสียงดีมากเป็นแบบอธิบายไม่ถูกเลยว่ะ <laughs> ตื่นเต้นเลยทีเนี้ยนนท์เป็นหนึ่งคนที่ร้องเพลงได้ออกมาเอ้ยดีมากๆคนหนึ่งเสียงเพราะน่าฟังเขามีโฟกัสที่ดีมีน้ำหนักเสียงที่ดีอย่างเงี้ยเอ้ยประทับใจเขาตรงนี้มากๆ
ของผมจะเป็นจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหนแต่ว่ามันจะเป็นตอนที่อยู่บนรถอะแล้วก็เปิดเพลงอะไรสักเพลงเนี่ยแหละอยู่ดีพี่เขาก็ร้องลายคอรัสออกมาเฉยเลยอะไรคือแบบฮะตอนนั้นพี่นนท์ยังไม่ได้เรียนร้องเพลงกับครูแบงค์เลยด้วยซ้ำอะแล้วก็แบบเฮ้ยร้องคอรัสได้ไงวะ
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ร้องเมโลดี้แต่ร้องลายที่เป็น
ไม่
ลายประสานใช่
คอรัสเลย ว้าว
ก็เลยแบบ
มันอาจจะเพี้ยนหรือเปล่า
เออ
แต่เราไม่รู้
ไม่
เขาเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนหรือเปล่า
ตั้งใจใช่ไหม ตั้งใจคอรัสใช่ปะ
ตั้งใจ
ต้องถามเขาแล้วล่ะ
ตั้งใจจริงๆเออแล้วก็แบบโหว้าวมากตอนนั้น
มาพอมาก
เพี้ยนเอ้ย ไม่เขาร้องไล่ประสานจริงๆนะครับทุกคน
อ่า
เอ อ
ไหนลองร้องให้ดูหน่อยได้ไหม
โหเพลงอะไรยังจำไม่ได้เลย
โยนมาอย่างนี้แย่ละ
ผมประทับใจนนท์ตอนไปเที่ยวเป็นจริงๆนนท์อ่ะมีความถามเยอะคำถามเขาดีใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจคือมันคนกินเก่งมากกินตลอดเวลากินทุกอย่างที่เราทำกินจนคนทำรู้สึกแบบต้องทำอร่อยมากแน่ๆแต่อาจจะไม่ใช่น้องอาจจะเป็นคนที่กินจุเฉยๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็นะไม่ว่าเราจะทำอะไรออกมาแบบนนท์จะกิน
อืม
อย่างมีความสุขเสมอไม่บ่นด้วยอร่อยด้วยไข่ไหม้บอกว่าอร่อยเออจริง
กินทุกอย่างแบบกินแบบทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
ฮะ ขาโต๊ะสนุก
อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบผมเห็นแบบเอาลูกสนุกมาแทะเล่น
เออ
ฮะ
เลยอย่างเงี้ย
เออโดนปรับเลยวันนั้นอ่ะกินเป็นหนึ่งลูก
อืม
เราก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
อืมจริง
ไอ้ต้าใช่ไหม
ไปพี่อ่ะ
ก็นิสัยนนท์ที่ผมอยากมีครับจะเป็นเรื่องการกล้าถามดีกว่าคือแบบส่วนตัวผมอะบางเรื่องผมแบบอาจจะยังไม่กล้าถามนะแต่แบบนนท์ก็คือจะถามเลยคือสงสัยอะไรก็ถาม
อ๋อ
ผมรู้สึกว่า นิสัยพี่นนท์ที่อยากได้คือเป็นคนที่แบบเป็นคนที่คุยง่ายแบบคุยง่ายเลยอะแบบช่วงแรกอะรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าถึงง่าย เป็นเรียกง่ายๆว่าคนละขั้วกับผม <laughs> ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าชอบตรงนี้ของเขาใช่
แบบไม่อึดอัดเวลาที่คุยกับเขา มันจะไม่รู้สึกแบบโอ้โหเจอกันครั้งแรกแล้วแบบต้องเก๊กต้องอะไรอย่าง
ใช่
อืม
งี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมประทับใจความอยู่ง่ายกินง่ายเข้าใจอะไรง่ายๆแล้วก็มันมีความน่ารักสดใสของมันนะครับ
อือฮึ
โหไม่ต้องเดา
จริงผมว่าไม่ต้องเดา
ตอบพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามนักร้อง
นักร้องเออ
จริงครับ
นักร้อง
ไม่ใช่หรอกนะขอโทษครับ
ใครอะพี่
ดูข่าวมั้งนะเราอะ
ผมเกิดไม่ทัน
เฮ้ย
ฮะ
ช่างมันเถอะ
อ๋อ
เขาเป็นนักร้องที่ดีที่ประสบความสำเร็จได้แน่ๆ
อืม
อือฮึ
นะครับ ไม่ใช่นักร้องที่ขายหน้าตาด้วยเพราะว่าหน้าตาก็ขายได้แต่ว่าสิ่งที่
จริงครับ
<laughs> แต่ถ้าความ ถ้าเป็นรีวิวกูจะตอบอีกอย่างนึง <laughs> หน้าตาขายได้แน่แต่ว่าสิ่งที่มีคุณภาพยืนยันได้ก็คือเรื่องของ วิธีการร้องเพลง
ใช่
skill ของเขาน้ำเสียงของเขาครับเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แน่ๆ
จริง ตัดใส่เลยตัดใส่เลยเนี่ย
มันค่อนข้างที่ซับซ้อนลอยมานิดนึงสัก word หนึ่งไหม
เฮ้ยเราต้องให้เจ้าของ topic ตอนนี้ดิ
ก็ใช่ไงแต่
ไหนไหนลอยมาหน่อยดิ ไหนร้องเพลงมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนดิ
คือบางทีข้อความกระจ่างความชัดเจนให้เข้าใจ ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่สนใจจะทำที่ใจต้องการพี่เต้น
ฮะ กำลังอินเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวต่อไปของ YouTube ก็คือต้อง cover เป็นนน cover เพลงนี้แล้วป่ะ
เออใช่ต้องนอนแล้วต้องนอนแล้ว
นะฮะแล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะแอบได้ฟังไปแล้วเดี๋ยวเจอของจริงอีกไม่นานนี้แน่นอนครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
นี่พวกเลือ แหละเข้าบ้านอ้วยัง ถ้ายังไม่เข้าเข้าบ้านอ้วได้ QR code อยู่ตรงนี้ ไปแล้วอ้วจะไปบ้านแล้วตามอ้วมานะ